สวัสดีครับ ผมนาย Pavaret Ongloy รหัสนักศึกษา B6024277 นะครับ วันนี้จะมาสรุปวิดีโอที่ 7/7 นะครับ chapter ที่ 2 นะครับ วิดีโอนี้จะพูดถึงการทำแบบฝึกหัดของ example ที่ 3.8 นะครับ เรื่อง disposal plug flow reactor นะครับ First order reactor has a rate constant K of 0.35 ชั่วโมงนะครับ and a plug flow reactor has a residence time of 8 ชั่วโมง What is the fraction of species A remaining for the plug flow reactor นะครับ If the disposal number โจทย์ให้ d มาครับ d เท่ากับ 1 What fraction of A will remain for a disposal plug flow reactor นะครับโจทย์ก็หาประสิทธิภาพใหม่นะครับ <coughs> โจทย์กำหนดให้มาคือค่า K 0.35 ชั่วโมง ค่า delta plug flow เท่ากับ 8 ชั่วโมง delta plug flow ก็หมายถึงค่าการกักเก็บนะครับ ส่วนรูปตรงนี้ก็คือรูปของ plug flow นะครับ ลักษณะของ plug flow ที่ชัดเจนคือ ความยาวไม่น้อยกว่า 50 เมตร สูงไม่เกิน 1 เมตรนะครับ 2 ถ้าทราบว่า d เท่ากับ 1 จะมีค่าประสิทธิภาพจริงหรือไม่ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ จากสมการตัวนี้นะครับ CA1 CA0 เท่ากับ E ลบ K delta ตรงนี้มันจะหมายถึงการหาประสิทธิภาพของมันนะครับ พอเสร็จนี้แล้วเราก็มาแทนตรงนี้นะครับ CA1 CA0 เท่ากับ E ลบ K delta เท่ากับ E ยกกำลังลบ 0.35 ค่า K ตรงนี้นะครับ ที่โจทย์กำหนดให้มาค่า K ส่วนค่า delta delta คือประสิทธิภาพ plug flow นะครับ คือ 8 ชั่วโมง ขอโทษครับ คือการกักเก็บนะครับ 8 ชั่วโมง ตรงนี้โจทย์ให้มานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ประสิทธิภาพใหม่ออกมาเป็น 0.061 เราจะหาค่าประสิทธิภาพใหม่จาก 1 ลบ CA1 ส่วน CA0 นะครับ เท่ากับ 1 ลบ 0.061 คือค่าประสิทธิภาพที่เราหามาจากค่าที่โจทย์กำหนดให้มานะครับ ตรงนี้ จะได้เท่ากับ 0.939 ประมาณ 94% นะครับ เสร็จแล้วเรามาดูตรงกราฟตรงนี้นะครับ ในกรณีนี้ต้องการหาประสิทธิภาพใหม่โดยเซตาเท่าเดิม เซตาเท่าเดิม ขนาด reactor เท่าเดิมนะครับ เราจะได้เส้นนี้คือประสิทธิภาพอันใหม่ที่เราหามาได้ก็คือ 0.061 ค่า 0.061 อยู่ประมาณตรงนี้นะครับ เราจะลากเส้นเป็นเส้นทะแยงมุมขึ้นไปแบบนี้นะครับ ตามแนวเส้นที่โจทย์กำหนดมาให้เรานะครับ ส่วนค่าเส้นนี้คือค่า d ค่า d โจทย์ข้อนี้กำหนดมาให้ d เท่ากับ 1 ค่า d คือเส้นในแนวแกน y นะครับ 1 1 คือเส้นตรงนี้นะครับ ค่า 1 1 คือเส้นตรงนี้นะครับ 1 คือเส้นตรงนี้ เราก็ลากเส้น 1 ลงมา แล้วเราก็ลากเส้นประสิทธิภาพใหม่ที่เราหาได้คือ 0.061 ชนกันตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ลากลงมานะครับ เราก็จะได้เป็นค่า x 1 ใหม่นะครับ เราจะได้เป็น 0.18 เพราะว่าเส้นกราฟเส้นแนวแกน x ก็คือเส้นประสิทธิภาพ CA 1 ส่วน CA 0 เท่ากับ 1 ลบ x 0 XA นะครับ ค่าที่เราหามาได้ใหม่ตรงนี้คือค่า XA นะครับ ใช้เส้นลาย constant delta อ่านได้ 1 ลบ XA เท่ากับ 0.18 เราแทน 0.18 เข้าไปตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ค่าประสิทธิภาพใหม่ก็คือ 0.82 หรือประมาณ 82% นะครับ ของประสิทธิภาพใหม่ที่เราหาได้สำหรับข้อนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ